มามามา มาแรงต่อทองผีเสื้อมดแดงทะเลาะกับยุงเจ้าพวกแมลงมีหกขาเจ้าพวกแมลงมีหกขาหนูหนูจงจำให้ ดีจงจำให้ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้พบกับคุณครูกิ๊กอีกครั้งนึงแล้วนะคะวันนี้วันอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะสัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนน้องเรื่องโลกของแมลงใช่ไหมคะและวันนี้วันพฤหัสนะคะคุณครูก็สอนน้องเรื่องส่วนประกอบของแมลงแต่ก่อนอื่นเมื่อกี้น้องฟังเพลงแมลงแล้วใช่ไหมคะน้องตอบคุณครูกิ๊กได้ไหมลูกว่าในเพลงนี้มีชื่อแมลงอะไรอยู่บ้างอ่าเดี๋ยวคุณครูกิ๊กมีภาพให้น้องดูด้วยนะคะ อ่า มีอะไรเอ่ยคะลูก มีผีเสื้อใช่ไหมคะ มีอะไรคะเด็กๆอ่ามีอะไรคะมี ยุงใช่ไหมคะแล้วก็ มดแดงใช่ไหมคะอะไรอีกลูก มีผึ้งใช่ไหมคะเอ๊ะเหมือนกับที่เด็กๆเห็นในเพลงวิดีโอหรือเปล่าคะอ่าต่อไปนะคะสัตว์ต่างๆเหล่านี้แมลงต่างๆเหล่านี้นะคะมีส่วนประกอบของแมลงด้วยนะคะเด็กๆลองทายดูสิลูกว่าส่วนประกอบของแมลงนี่มีอะไรบ้างเอ่ยเอ๊ะมันจะเหมือนกับส่วนประกอบของคนหรือเปล่านะ เด็กๆติดตามนะคะ มาแล้วนะคะเป็นไงคะลูกส่วนประกอบของแมลงเป็นอะไรเอ่ยวันนี้เป็นผีเสื้อนะคะส่วนประกอบของผีเสื้อมีอะไรบ้างคะเด็กๆมีอะไรส่วนประกอบของเด็กๆมีอะไรคะส่วนประกอบของมนุษย์ของคนมีตา จมูกหู อะไรอีกคะปากมือขาเอ๊ะแล้วมันจะเหมือนกันไหมนะกับแมลงที่ครูกิ๊กเอามาให้น้องดูเดี๋ยวน้องดูนะคะเอ๊ะส่วนประกอบของผีเสื้อมีอะไรคะลูกมีตา มีตากี่ข้างคะสองข้างเอ๊ะเหมือนเด็กๆไหมเด็กๆลองจับดูสิลูกเหมือนกันเลยใช่ไหมคะต่อไปมีอะไรอีกคะมีหนวดนะคะมีปากใช่ไหมคะมีอะไรอีกลูกมีขา เด็กๆมีขาไหมลูกมีเห็นไหมลูกแมลงมันก็มีขาเหมือนเด็กๆเลยนะคะต่อไปอะไรคะมีปีกคู่หน้าปีกไว้ทำอะไรเอ่ยผีเสื้อเนี่ยมันจะบินได้มันบินด้วยอะไรลูกมันบินด้วยปีกเอ๊ะแล้วเด็กๆบินได้ไหมคะเด็กๆไม่ใช่ผีเสื้อไม่ใช่แมลงเด็กๆบินไม่ได้ แต่เด็กๆใช้เท้าทำอะไรคะใช้ขาทำอะไรใช้เดินใช่ไหมคะต่อไปปีกคู่หน้า นะคะ เอ๊นี่ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของแมลงนะคะ เด็กๆได้รู้จักแล้วว่าส่วนประกอบของแมลงนี่มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมามอบให้กับเด็กแค่เด็กๆเพียงแค่นี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กต้องทำไงคะ จะไปไหนหนูก็ต้องใช้แมสนะคะปิดจมูกด้วยป้องกันโรคโควิดนะคะและที่สำคัญสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเจลแอลกอฮอล์เอาไว้บีบแล้วก็ล้างมือเพื่อความสะอาดและก็เพื่อสุขภาพของเด็กๆคุณครูรักและก็เป็นห่วงเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีคลิปมาฝากเด็กๆแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับคุณครูกิ๊กอีกนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ